สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋าแอดให้เด่นให้เด่นวิ่งรูดที่ห้านะคะ พี่น้องจ๋า ก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจมาสองห้าแปดนะคะ เน้นรอบไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยเนาะ ห้าแปดตัวชอบด้วยนะคะ พี่น้อง ก็สำหรับพี่น้องที่ตามรอบพิเศษ รอบปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ ห้าแปดเน้นถูกแต่ เน้นรอบไม่ถูกนะคะ พี่น้องเน้นรอบไม่ถูกนะคะ ห้าไม่มาจักเม็ดนะคะ พี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหกปีหกสี่นะคะ เจาะสองตัวบนล่างเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ พี่น้อง ก็สำหรับวันนี้นะคะแอดก็จะให้ตัวเด่นหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตัวรองหนึ่งตัวนะคะ แต่เป็นตัวเจาะตัวเจาะก็จะเป็นตัวเด่นนะคะ พี่น้อง วันนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็ แอดให้เด่นเก้านะคะ เด่นเก้า รองห้านะคะ พี่น้อง ก็ยังชอบห้าอยู่นะคะสำหรับ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยังชอบห้าอยู่เนาะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ พี่น้อง วิ่งรูดฟันที่เก้านะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด และเก้าเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ พี่น้อง สายรูดสายวิ่งสายฟันนะคะ รูดฟันได้ที่เก้าเนาะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบเก้านะคะ ก็จะเอาตัวรองไปเป็นแนวทางก็ได้นะคะ รอบปกตินะคะพี่น้อง ดีไม่ดีอาจจะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะพี่น้อง ปกตินะคะบวก วี ไอ พี นะคะ กันนะคะ กันพิเศษเนาะ ดีไม่ดีจะมารอบเฉพาะกิจด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะสำหรับตัวที่แอดชอบเนาะก็จะเน้นแค่ห้าคู่เนาะ ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ตามก็ได้นะคะไม่ตามก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะแคปไว้จดไว้นะคะ แอดชอบเก้าหกหกเก้านะคะเก้าห้าห้าเก้านะคะ เก้าสองสองเก้านะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะพี่น้อง เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งดูก่อนนะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะพี่น้อง ห้าคู่เท่านั้นนะคะสำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นก็จะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะเก้าสองสองเก้านะคะ เก้าห้าห้าเก้านะคะเก้าหกหกเก้านะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็ชุดรองนะคะก็จะมีเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะเก้าสามสามเก้านะคะเก้าสี่สี่เก้า เก้าแปดแปดเก้าแล้วก็เก้าเก้านะคะพี่น้องเน้นไปที่รอบปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะกัน กันชุด กันรอบพิเศษนะคะพี่น้องจ๋าดีไม่ดีจะมารอบตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ